ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีวันหนึ่งเนาะ ที่ทาง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอวังหินได้รับมอบหมายจากท่านนายอำเภอวังหินในการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดสิบเก้า
ภายหลังจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยที่ผ่านมา พบผู้ป่วยอาการรุนแรงและผู้ป่วยเสียชีวิตลดลงอย่างต่อเนื่อง นายแพทย์ทนงวีระแสงพงศ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่า จากโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษพบอัตราการเสียชีวิตของประชาชน พบว่าร้อยละเก้าสิบ ผู้ที่เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด เป็นผู้ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน หรือได้รับวัคซีน หนึ่งถึงสอง เข็ม และยังไม่ฉีดเข็มกระตุ้นเข็ม สาม ขึ้นไป
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราอยากรณรงค์ แล้วก็สื่อสารประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเรามาฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเนี่ยให้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยตอนนี้สถานการณ์โควิดของจังหวัดศรีสะเกษ วัคซีนเนี่ยเราฉีดเข็มหนึ่งไปประมาณ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เราฉีดไปประมาณ แปดแสน กว่าโดสละ เข็มสองเราฉีดไปประมาณ เจ็ด เจ็ดแสน กว่า เกือบเกือบ แปดแสน ก็ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่เข็มสามเนี่ยเรายังฉีดเพียง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ฉีดไป สามแสน กว่าโดสเท่านั้นเองครับ เราก็คาดหวังว่าถ้าประชาชนทั่วไปเนี่ยฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นมากขึ้นเนี่ยแนวโน้มของการป่วยชนิดรุนแรงเนี่ยแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยก็จะน้อยลง
ดังนั้นการรณรงค์การป้องกันโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันที่นอกจากเน้นย้ำเรื่องการรักษามาตรการสาธารณสุขส่วนบุคคลในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า กระทรวงสาธารณสุขได้มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนโดยเฉพาะกลุ่ม หกศูนย์แปด ให้เข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นอย่างน้อย สาม เข็มขึ้นไปมาอย่างต่อเนื่องโดยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะอาสาสมัครสาธารณสุข หรือ อสม ที่เป็นเจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุขด่านแรกและใกล้ชิดประชาชนมากที่สุด เพราะแม้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จะคลี่คลายลง อสม ก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่เฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รวมถึงการรณรงค์การฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นต่อไป อย่างต่อเนื่อง โดย อสม หนึ่งคนจะรับผิดชอบประชาชน แปดถึงสิบสอง ครัวเรือน สำหรับจังหวัดศรีสะเกษมีเป้าหมายการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน ยี่สิบสอง อำเภอ จำนวนกว่า หนึ่ง ล้านคน มีผู้ฉีดวัคซีนแล้วเข็มที่ หนึ่ง จำนวน แปดแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ราย หรือร้อยละ แปดสิบสามจุดศูนย์สี่ เข็มที่ สอง จำนวน เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบสี่ ราย หรือร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกสี่ และเข็มที่ สาม จำนวน สามแสนเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยสิบเจ็ด ราย หรือร้อยละ สามสิบหกจุดสี่สอง ตามลำดับ
อสมได้ดูแลในเรื่องของประชาสัมพันธ์นะคะให้เชิญชวนให้พี่น้อง ประชาชนในชุมชนของเราป้องกันเพื่อจะไม่ให้เกิดโควิดระบาดในหมู่บ้านในชุมชนของเรา โดยอสมทั้ง ทั้งหมดที่มีอยู่ในหมู่บ้านในเขตรับผิดชอบก็จะไปเคาะประตูบ้าน และเชิญชวนว่าเออช่วงนี้เขามีโรคระบาดนะมีโควิดนะเราต้องไป ฉีดวัคซีนนะเพื่อจะป้องกันและแนะนำให้พี่น้องประชาชนไม่ต้องตื่นตระหนกไม่ต้องกลัว
จากความสำคัญของอสมนี้ล่าสุดมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบเพิ่มค่าป่วยการให้อสม รวมกว่า หนึ่ง ล้านคนทั่วประเทศให้ได้รับค่าป่วยการจากเดิมคนละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเป็นคนละ สองพัน บาทต่อเดือนโดยจะเริ่ม หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงานในการดูแลสุขภาพประชาชน
ครับก็ต้องเป็นสิ่งที่ ชื่นชมยินดีนะครับแล้วก็ยินดีกับทางอสมทุกท่านเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย การเป็นอสมเนี่ยถือเป็นอาสาสมัคร ซึ่งความจริง พวกเขาเหล่านั้นเองก็ไม่ได้คาดหวังกับการได้ค่าตอบแทนหรือเงินค่าป่วยการใดๆเพียงแต่ว่าถือเป็นขวัญกำลังใจอันหนึ่งเพราะตอนนี้ภารกิจของอสมค่อนข้างจะหนักไหนจะต้องออกพื้นที่เยี่ยมไข้ นะดูแลทำหน้าที่เป็นหมอคนที่หนึ่งแล้วเนี่ยสื่อสารประชาสัมพันธ์สื่อสารความเสี่ยงด้านสุขภาพแล้วเนี่ยก็ยังต้องมีหน้าที่ออกเชิงรุกด้านการฉีดวัคซีนนะรวมทั้งเป็นอสมที่มีความเชี่ยวชาญด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพใน หลังคาเรือนที่ตัวเองรับผิดชอบตรงนี้ก็ ถือว่าก็สามารถลดภาระแล้วก็ให้เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับอสมได้อย่างดีครับ
จะเห็นได้ว่าอสมมีบทบาทที่สำคัญในการรณรงค์ป้องกันโควิด สิบเก้า ในทุกห้วงวิกฤตของโรคโควิด สิบเก้า และเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของประชาชนในชุมชน ให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดี มติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้เพิ่มค่าป่วยการแก่อสมดังกล่าว ถือเป็นของขวัญและเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่อสม และกำหนดให้วันที่ ยี่สิบ มีนาคมของทุกปี เป็นวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติอีกด้วย วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพ เพียงจันทร์วงศ์ทวีสุขทีมข่าว เอ็น บี ที ที วี อีสานรายงาน